ขนาดคนขับรถยังมองเลยนะครับว่านายฮ้อยมาจากไหน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่ ตัวนี้เป็นคาเฟ่เป็นจุดเช็คอินนะครับ อยู่ที่ อีสานเฮานะครับผม ผมจำชื่อผิดหรือเปล่าครับ
ต้องไปดู
<laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ
ไป
ชื่อร้านจริงๆ จุดเช็คอิน และก็อาหารอร่อยที่สุดมากนะครับ วันนี้นายฮ้อยอุ๊ชิตับ <laughs> บุกถึงที่เลย ไม่บอกเจ้าของหรอก เดี๋ยวเจ้าของ <laughs> รู้ว่าอุ๊ชิตับมาเดี๋ยวเจ้าของจะตกใจนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมรอบนะครับผม
ไป
อ่ะเปิดกล้องก่อน วันนี้เรามากับบักพญาปอบดำแม็กนะครับผม วันนี้ไม่ได้แต่งชุดมาให้มาเป็นตัวช่วยนะครับผมเป็นแอดมินนะครับถ่ายทำให้อุ๊ชิตับอ่ะ
มา ไป
มา <laughs> เรามาถึงแล้วท่านผู้ชม นี่ครับเป็นจุดเช็คอินแล้วก็อาหารอร่อยมาก <laughs> อ้าวตากล้องนี่ดู นี่ครับฮักอีสานเฮานะครับผม <laughs> ผมเป็นคนอีสานเนี่ยผมจำยากมากเลยฮักอีสานเฮานะครับผมเป็นน้องคาเฟ่ของเราเอ้านี่เรามีช้างด้วย นี่ เรามีพี่ช้างด้วย ปั้นได้สวยงามมากนะครับผม ขนาดคนขับรถยังมองเลยนะครับว่านายฮ้อยมาจากไหน <laughs> นี่ครับผม นั่นแหละคนขับมอเตอร์ไซค์ยังมองเลย <laughs> น้อง ใครที่เดินทางผ่านเส้น โชคชัยเดชอุดมนะครับ สามารถจอดแวะกินข้าวทานกาแฟได้นะครับ ที่นี่นะครับผม มีอาหารมากมายนะครับผม เข้าไปจะมีร้านอาหารอยู่ด้านล่างอีด้านหลังนะครับ <laughs> เอาไปพ่อแม่พี่น้องเราพาชม อุ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้มาแล้ว <laughs> นี่ครับ บรรยากาศนะครับเป็นแบบการ ออกแบบร้านแบบวินเทจมากนะครับมา let's go โอ้ยพี่น้องนี่ครับ โอ้ อันนี้ก็เป็น ห้องรับรองหรือห้องจัดเลี้ยงนะครับผม ใครแต่งงานใครจัดงานบวช งานเกษียณนะครับ งานอยากกินก็มาจัดที่นี่ได้นะครับผม พี่น้องนี่ครับดูมาดูนะครับผม นี่ครับเป็นการ จัดโต๊ะแบบวินเทจนะครับมีคาราโอเกะให้ร้องนะครับผม ไปมีห้องแอร์นะครับผมสบายนะครับ คุณครูที่กำลังเกษียณนะครับผมสามารถเข้ามาจัดงานที่นี่ได้นะครับ ไปพี่น้องเดินมาชมร้าน นี่ครับผมพนักงานยังตกใจเลยครับผมดู ตกใจครับผมสาวๆด้วยครับ อันนี้ก็เป็นมุมกาแฟนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับกินกาแฟนะครับผมเรียนเชิญนะครับ ราคาเราติดป้ายไว้นะครับผมให้เราเห็นว่าราคาอันนั้นเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่นะครับผมสามารถเลือกซื้อเลือกกินได้นะครับ ผมบอกว่ายกนิ้วเลยผมซื้อแล้วนะครับผมอร่อยมากอ่ะ let's go พาไปดูสาวๆบ้างครับผม ดูครับเจ้าของร้านยังตกใจเลย <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ เป็นสถานที่รับรองให้ลูกค้านะครับผมสามารถเลือกที่นั่งได้นะครับทางนู้นก็จะเป็นซุ้มนะครับผมนะครับ เป็นซุ้มให้เราเลือกนั่งเป็น ครอบครัวแบบส่วนตัวส่วนตัวหรือจะมานั่งแบบนี้ก็ได้นะครับผม พูดพี่น้อง ของแซ่บ <laughs> ของแซ่บอยู่ในตู้เหรอ <laughs> อาจารย์คงกระโดดมาครับผมดูเอ้ยพี่น้องเราเจอจักรยานวินเทจ มาทางนี้ครับผม <laughs> นี่พี่น้อง ผมว่าจักรยานเนี่ยมันเหมาะกับอุชิตับมากเลยนะครับมันเข้ากันมากเลยนะครับนี่ครับผมดูครับระบบดัมมันยังใช้ได้อยู่เลยนะครับดัมเบรก โอ้ ระบบเบาะที่แบบ ออกแบบมาแบบวินเทจมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้อาจารย์คงกระโดดอ่ะ let's go นี่จะพาไปดูซุ้มนะครับผมก่อนที่เราจะสั่งเมนูอาหารกินกันวันนี้นะครับ อันนี้สาวๆเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ <laughs> เดินหนีแล้วครับอายครับผม <laughs> โอ้ นี่ครับผม ที่จริงแล้วนะครับผมด้านล่างก็ไม่ใช่ด้านหลังนะครับก็จะมี พืชผักสวนครัวที่เจ้าของนะครับปลูกไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เราต้องเดินไปเป็นระยะทางเป็นครึ่งกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีทั้งสระมีทั้งพืชผักสวนครัวมีทั้ง หน่อไม้เยอะแยะมากมายนะครับผม นี่สาวๆไปแล้วพี่น้องเอามาตามสาวๆมาพี่น้องเร็ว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  นี่ <laughs> นะครับนี่ก็เป็นซุ้มประตูนะครับ วันนี้เรามากันทั้งครอบครัวครับมีบักพญาแหว่งนะครับผมก็มานะครับผมแล้วก็นี่นะครับ นี่นะครับ ดาราคนใหม่นะครับ ยังไม่เปิดตัวนะครับ จะเปิดตัวเร็วๆนี้กับชุดอะไรนะ ชุดจระเข้นะครับ
โอเค
แล้วก็นู่นนะครับผม อีเชาะตังปอบหยิบก็มานะครับผมนี่อาจารย์คงกระโดดไปติ๊กน้ำเข้ามาอีกหนึ่งขวด นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเมนูวันนี้ว่าเราจะกินอะไรกันนะครับรอติดตามกันนะครับไป พามาชมบรรยากาศนะครับผมความอร่อยของทีมงานนะครับผม นี่ครับพี่ชายผมนะครับบักพญาแหว่งนะครับผม นี่ครับพระเอกดูไบของเรานั่นก็ บักพญาปอบดำแม็กนะครับผม นู่นก็บักจระเข้
บักเปอร์
นู่นบักจระเข้กินจะนับเลยโอ้อาจารย์คงกระโด
เปอร์มันกินเยอะกันเปอร์
เงียบกริบนี่ครับอันนี้ก็อีเชาะของเรานะครับเอาปะฮึบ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  นะครับเมนูวันนี้เราก็กินนะครับผมตามใจเด็กนะครับวันนี้นะครับอันนี้มีผัดเผ็ดกบนะครับตอนนี้มีจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนนะครับผม นี่ครับส้มตรงส้มตำนะครับผมของหวานตักฟรีนะครับผม <laughs> ดูบักจระเข้ของเรานะครับ <laughs> บักจระเข้ <laughs> สิจะนับ <laughs> นะครับ สนุกสนานกันครับผมที่ อีสานฮักเฮานะครับผมนะครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาต
ฮักอีสานเฮา
กินข้าวก่อนนะครับผม <laughs> ฮักอีสานเฮาจำผิดสับอยู่นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินนะแล้วก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆให้ชมกันนะครับที่นี่อาหารอร่อยแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับ ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วกินอาหารอิ่มแล้ว เรามี เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับคือของหวานนะครับ ทางนี้นะครับของหวานฟรีนะครับพ่อแม่พี่น้องมาไปดูว่ามันมีอะไรกินบ้าง Let's go นี่ท่านผู้ชม เราถึงแล้วนะครับโอ้ ของดีนะครับสโต้แสงจันทร์ <laughs> พูดเต็มไม่ได้ต้องเรียกสโต้สโต้ นี่ครับผมของหวานของเรานะครับผม นี่มีบริการให้ลูกค้านะครับผมดูถ้วยครับพ่อแม่พี่น้อง อนุรักษ์แบบ สมัยที่ผมยังเด็กเลยนะครับผมอ่ะวันนี้อุชิตับจะกินอะไรพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นแล้วนี่ นี่ครับกล้วยเสื่อมเนี่ยของแซ่บเลยของโปรดเลยครับกล้วยเชื่อม มีอะไรอีกนี่พี่น้องน่าจะเป็นวุ้นมะพร้าวนะครับผม วุ้นมะพร้าว สามอย่างพอละมั้งนี่ เดี๋ยวมะพร้าวโอ้ โอ้ จานคงกระโดจัดไปแล้วอันนี้เฉาก๊วยนะครับดับร้อนนะครับผมช่วงหน้าร้อนเนี่ยกินดีดีนะครับดับร้อน อู้พี่น้องเสียดายหยิบหน่อย <laughs> แล้วก็ขนมปัง ขนมปังนะครับ จับชอบมากของหวาน เอา พี่น้องนี่มาใส่ กะทินะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ใส่กะทินะครับผมที่สดๆเลยนะครับแซ่บหลาย ใส่กะทิ แล้วก็นี่ครับมีน้ำเชื่อม ใครที่แวะมาทางนี้นะครับจอดพักรถได้นะครับมากิน พักผ่อนรถ พักผ่อนคนนะครับมากินให้อิ่มหนำสำราญแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะครับผม
มาตัก แบบไหน
สีเขียวไง
นี่พี่น้อง
เอาวะ
ดูนะครับผม <laughs>
เอาวะ สีเขียวนะมา
ไม่เอาครับไม่เอา นี่ครับ very good เดี๋ยวซิมให้โอ้
เอาใส่ไปแบบไหนเอ่ย
จานคงอย่ามาเล่นเอง
อย่างละนิดอย่างละนิดหน่อย
จานคงกระโด อร่อยมาก ไปแล้ว
ไป
ครับตอนนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันนะครับผมทุกคนนะครับผม นู่นนะครับสวัสดีครับผมนี่ครับ น้องๆก็น่ารักกันทุกคนนะครับผมบริการดีมากนะครับผม <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินชมนะครับรอบนะครับผม รอบๆดูสถานที่แล้วก็จะไปด้านหน้าร้านแล้วก็กลับนะครับ ไปพี่น้อง เฮ้ย
พี่น้อง
เดี๋ยวจะโยนไม้ต่อให้แอดมินอีกคนนะครับช่วยถ่ายทำนะครับผม พี่น้องไปเราไปดูข้างหลังหน่อยนึงนะครับก่อนที่จะกลับ
ไป
โอ้ดูไม้ไผ่เยอะแยะเลยเนี่ย ลุงเดินไปก่อน
เป็นคุยโล
อย่าแหวก นะครับผม ทางร้านก็จะออกแบบในแนวเชิงวินเทจนะครับผม ในสไตล์ของวินเทจอีสานบ้านเฮานี่นะครับพี่น้อง ดูพาไปชมหูหน่อไม้เยอะมาก หน่อไม้นี่จะงามๆเลยตัวนี้เป็น จุดแคมปิ้งนะครับผม นะครับ จริงแล้วพื้นที่นะครับนู่นนะครับยาวไปด้านหลังเป็นเกือบกิโลเมตรนะครับผมนะครับผมแต่เราไม่ได้เดินไปข้างหลังนะวันนี้เราจะเดินอยู่แถวนี้นะครับ นี่พี่น้อง นี่ หน่อเดียวก็กินไม่หมดแล้วนะครับผมนี่ใหญ่มาก ยอดเลยนะครับผม ดูนู่น งอกเยอะแยะเลย นี่ ตัวนี้เป็นสถานที่แคมปิ้งนะครับผม ให้สำหรับลูกค้านะครับใครที่สนใจมาแคมปิ้งแล้วก็สามารถที่จะมา พักผ่อนตรงนี้ได้นะครับผมนี่ครับ นั่นก็ทางบักพญาแวง อีเชาะจานคงกระโด บักพญา ปอบดำแม็กนะครับนู่นบักจระเข้นะครับเดินไปแล้วอ่ะเดินไปถ่ายนะครับผม พี่น้องนี่ครับผม ดูครับบรรยากาศ ดูครับลมวิววิว พี่น้องร่มรื่นมากนะครับ เนี่ยผมสะออนแต่หน่อไม้นะครับเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับดูขึ้นเยอะแยะเลยหน่อไม้นะ พี่น้อง นู่นนะครับผม โอ้นู่นนะครับสวนจะยาวไปถึงนู่นนะครับยาวเป็นเกือบกิโลเมตรนู่นนะครับผม ไปด้านหลังนะครับผม มีทั้งสระนะครับเกษตรอินทรีย์นะครับผม นะครับปลูกพืชปลูกผัก นะครับผม นี่ดูพี่น้อง ยอด นะครับผม นี่ ยอดจริงๆนะครับหน่อไม้สวยๆนะครับผม ครับผมวันนี้เราก็ อิ่มมากๆนะครับกับนะครับร้านอาหารนะครับ อีสานเฮานะครับฮักอีสานเฮานะครับผม อยู่ถนน ชัยเดชอุดมนะครับ ระหว่างอำเภอปราสาทไปอำเภอประโคนชัยนะครับใครเดินทางมาทางนี้ก็แวะมาอุดหนุนมาพักมาผ่อนได้นะครับผมอาหารอร่อยมากแล้วก็ ร่มรื่นมากนะครับผมนี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับกับ บักพญาปอบดำแม็กนะครับผมอร่อยไหม มาอีกไหม มาอีกเนาะเรามีโอกาสก็จะมาอีกบักจระเข้มานี่บักจระเข้นะครับผม นี่ครับ บักจระเข้นะครับคนหนึ่งแล้วก็มี นะครับอีเชาะกับ อาจารย์คงกระโดนะครับนู่นนะขี่ช้างนี่เอาอยากขี่ช้างเอานะครับผม นี่ครับมานี่เลยครับผมครับ มานี่มานี่มานี่ ก็ โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมเยียนอีกนะครับผม ติดใจนะครับร้านนี้ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับแบบวินเทจอีสานบ้านเฮานี่แหละครับผมก็ฝากด้วยนะครับเพจนะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับเจออุ๊ชิตับที่ไหนนะครับ ทักทายได้นะครับผมเจอกันใหม่เด้อสวัสดีครับผม